เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยคนอยากจะนอน
เสือ โผล่หน้ามาตกใจหมดเลย
ก็เสือเป็นห่วงพี่แจ๋วนี่ครับ กลัวว่าพี่แจ๋วจะขับรถหลับในอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
โหยจิบแค่ไหนก็ไม่ได้หรอกครับพี่แจ๋ว เสือเป็นห่วงพี่แจ๋วทุกลมหายใจเข้าออกนี่ครับไม่เหมือนบางคนหรอก ที่มันชอบเอาเปรียบพี่แจ๋วไม่เคยให้เกียรติ ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยสักนิดอ่ะ
ไอ้นี่ จะด่าก็ด่ามาตรงๆมา ไม่ใช่มาลอบกัดงี้
คนนะเว้ยไม่ใช่หมา
เอาเหรอ ก็นึกว่าเป็นหมา
ไอ้ปัญญาอ่อนมาต่อยเลยดีกว่า
เอามาเลยไก่อ่อนคิดว่ากูเหรอ
มาเลย
เฮ้ย
เอาเลย
หยุดทั้งคู่ จะกัดกันไปถึงไหน หยุดไม่หยุด
มาเลย
ไม่หยุดใช่ไหม ได้ ไงไงฮะ ไม่หยุดไม่หยุดกันทีนะ จะไปต่อกันไหมฮะ
ไปสิครับไป โอ้
แล้วคุณชายอะฮะจะไปต่อไหม ไปไม่ไป เป็นไปไงจะไปไม่ไป
ไปเว้ย
ก็ตอบมาสิหูหนวกเป็นใบไง นะไปก็ไปก็บอกมาสิอารมณ์เสียเว้ย พี่ถ้าจะไปอย่ากัดกันอีกนะ เฮ้ย